นี่อยู่มันร่วมมาแต่ว่า
แต่แม่ก็แยกให้สองหอไปเลยแยกให้สองหอแยกนั่นแยกนี่
กับ
ค่าร้านค้า
ร้านค้าท่านได้ไล่เอาเมื่อคืนเมาเลยบอกกะ <laughs> ได้บอกพี่งงเงินมาก่อนแต่เรา
แต่มาเมาเมาเดี๋ยวด้าของผู้ใหญ่บ้านมันเป็นเนี่ย
ได้เบิดละข่อยเมาเรา
ตอนก่อนเราบังขึ้น
เราอย่างมาเนาะอีหยังกัน
อ๋อ
บ่ดอกเมื่อคืนนี่ เขาหนีจากระบบเดิม <laughs> เขาหนีจากระบบเดิมซื่อ
เมามาตื่นขึ้นไปหางานขอโทษคน เอามาดู มันผู้ใดหามรถเลยหรอกนอกจากไฟเขาไม่ดูซื้อ
นี่ได้อยู่กัน อยู่กันลงไปก่อนอีกเพียงหนึ่ง
เร็วๆลูกสินอกเดียว
บอกความจริง
อ่าถ้าว่าผัวเพิ่นมาก
บ่ได้อ้างเลยเออ
ผัวมาหลังเอาออกหน้าออกตา
จะที่มาออกหน้าออกตาเอียงก็อยู่ตามปกติ
เอาน้องเดี๋ยวกับซี่พาจารย์เราเลือก
มีแต่คนไปสากฉัน
แยกตัวออกไป
อะไร
อย่าเฝ้าลบเงินหยอดลงสิไปโอนให้เพิ่นหยอดอันนี้ได้
ไม่รู้
บอยอยู่ในอัน บอกลงพุทหารอยู่
นี่ไอ้ยุ้ยกับไอ้อุ้มมันเก็บบัตรได้
ใช่
กะนี่ดิกะย้อนเหลืออยู่หกหมื่นห้ามันเป็นเงินสดเท่านี้ ฟังทางนี้ฟังทางนี้คนไม่ได้เข้าไอ้อุ้มมานั่งกันเก็บบัตร
ครับโอเคโอนอันนี้ โอเคโอนค่าเอาให้ครับ
พี่น้องครับ เปิดให้พี่น้องได้ต่อยอด
ครับ
เปิดให้
โอ้เดี๋ยวอยู่กับเรื่องนี้หรอกเท่า
เปิดให้พี่น้องได้ต่อยอดเด้อบัดนี้นะครับ พี่น้องผู้ใด อยากต่อยอดโอ้มัดโอ้ยมาไล่ทำไทย <laughs> สุดฉันดีแล้ว
เอกวิทยาศักดิ์วาลายุ่งอันสมัครคือยุ่งแม่มัน เอาแล้วไปสอะไรเอก ทนมาไหวหรอบอกแม่พี่เอกล่ะ พี่เอกนี่ เอกวิรศักดิ์นี่ ไปเรียกเรียกซีโทรเรียกมาเอินไปแฟนต่อยอดน้ำกัน พี่น้องครับไปแสนแสนเก้าหมื่น อะไรกันแม่ แสนเก้าหมื่นฮะหกพัน แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
แสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบปี
ครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท ครับ ตอนนี้ยอดตอนนี้ยอดอยู่หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน
ต่อยอดบอผู้ใดต่อ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทครับ
ต่อบอยายหอย
นี่นี่ยอดนี่ นี่ยอดนี่ครับ ยอดนี่เด้อ นี่ยอดนี่ครับอาพี่น้องผู้ใดติดต่อยอดต่อยอดกันเข้ามาครับ เลขบัญชีนพพงศกรนะครับ
แม่ปักหมุดเลยมาซี่มันไป
ไม่ได้ปัก
ครับ พิมพ์เปลี่ยนว่า
บัญชีธนาคารกสิกรนะครับ นี่ครับ นี่เอาอันนี้อันนี้สิปักตาเลขบัญชีนะครับแต่ที่บอกว่า เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับนี่ เออนี่เอานะครับพี่น้องมาร่วมต่อยอดน้ำกัน นะครับ เลขบัญชีตรง ตั้งขึ้นในแล้วศูนย์หนึ่งหกแปดหกศูนย์แปดสามแปดหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
ยัง ตัวตัดตี
กันอยากต่อยอดพี่น้องมาต่อยอดน้ำกัน
ตองฟังเลย
คุณแม่จะต่อยอดเหรอ
เอามันคือขาดที่โอ
เอี่ยง
ตัวเขาตีนว่าบาท
เอี่ยงคือ
ตัวเขาตีนมัน
ไง
เอ้ย
แม่จะต่อยอดเท่าไหร่ เอาโน้ตต่อยอดอีก
เอาลูกผู้ใดน่ะมาจำมั่มดีเถอะ ลูกผู้ใดมาจำมั่มดีเถอะ
เอาโน้ตต่อยอดอีกสามร้อย
เอาลงเมีย
ไม่หอย
ลงเมียเหรอบัด
ลูกผู้ใดมาจำมั่มดีเถอะ
ต่อยอดอีกสามร้อยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาบวกยอดอีกครั้งหนึ่ง
บอก
แก้วแก้ว
แม่ต่อยอดเท่าไหร่
แก้ว
ห้าร้อยคุณแม่อ้อยต่อยอดอีกห้าร้อยบาทนะครับ
สาธุแม่อ้อยก็ยอดอีกห้าร้อยบาทเอาบวกห้าร้อย
โนต่อ เอาแปดร้อยตัวน้องนี่ของฉันอีกสามร้อย
เอาบวกว่านูเป็นแปดร้อย
สาธุ
แล้วยอดที่หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเฮ้ยหนึ่งหมื่นเก้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทครับ อันน้องไปเนี่ย
ของแม่อ้อย นี่
แม่หอยบวกอีกร้อยหนึ่ง
แม่อ้อยบวกร้อยหนึ่ง เป็นตอนนี้มียอดต่อยอดเข้ามา
แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหรอครับ
นี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ไปแล้วไปแล้วใกล้สิสองแสนแล้ว ไอ้สองแสนแล้วครับ
เราไป
แม่แตงต่อยอดอีกเท่าไหรแม่ ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้ยดีไลดีไลแม่เอ้ยแม่แตงต่อยอดห้าร้อยครับพี่น้องครับเป็นแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน
คุณแม่แตง ต่อยอดอีกห้าร้อยบาทนะคร
แสนัแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่บาท
บ คุณสมจิตถีวุตตา โอนแล้วค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ
สาธุครับต่อยอดเข้ามานะครับ เอานะครับผู้ใด มีบ่มียอดเขาบ่
แป๊บนึงครับ
ศูนย์หนึ่ง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเข้าครับ
เออขอขออนุโมทนาสาธุกับคุณสมจิตถีวุตตานะครับ
อ่า ได้อยู่ประกาศ เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพี่น้องผู้ใดโอนแล้วนะครับให้ส่งมาบอกในเด้อนะครับพี่น้อง
โอ้สองแสนแล้วอีกสองแสนแล้วพี่น้อง
นะครับพี่น้องส่งมาบอกแน่นะครับส่งมานะครับพิมพ์มา ต่อยอดสิบบาทกะต่อห้าบาทกะต่อครับ ต่อได้กะต่อแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องครับบุญบุญนี่นะครับว่าจำเป็นต้องระบุยอดว่าสรันสนี่
อีกสองอีกพันหาครับอีกพันหากับสิเป็นสองแสน
แมนยุติ
แมนก็เนาะแสนเก้าหมื่น แปดพันห้าร้อย
เออ นั่น
หกสิบสามอีกพันหาก็เป็นสองแสน
นั่นแล้ว
คอย ได้เกณฑ์หนึ่งผู้ได้คณิต
<laughs> ว่าเกียรติ
ได้ไงวะ
ครับพี่น้องครับเลขบัญชีศูนย์ หนึ่ง หก แปด หก ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่งปักหมุดไว้ให้พี่น้องอยากรวมต่อยอดทำบุญเข้ามาให้ครบนะครับตอนนี้ยอดของเฮาอยู่นะครับอีกเท่าไหร่ก็อีกสองอีกพันหา
อีกพันหาครับ
อีกพันหาก็ฮอดสองแสน
อีกพันหาประมาณสองแสน
อีกพันหาก็ฮอดสองแสน
เขาต้องออกสองแสนเก้าบาท
เออเอาให้เวลาพี่น้องทำบุญสามนาที กดโอนเงินคือสิบ่ยากกว่านั้น
มันลุม มันเหี่ยว
แม่มึงบานเลยเนี่ย
มัน
<laughs>
เพื่อนให้ลูกห้าขวบ
ขอบคุณคุณธนพัฒน์โอนแล้วห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุครับ ขอบคุณคุณธน